สวัสดีค่ะ มาพบกับบีมอีกแล้วนะคะ วันนี้บีมจะพาไปดูระบบ Honda Sensing ของ All New Honda wr-v จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ซี เอ็ม บี เอส ระบบช่วยเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรกค่ะ ระบบ ซี เอ็ม บี เอส จะเป็นระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรก โดยระบบนี้จะทำงานอยู่ที่ความเร็ว ห้า กิโลเมตรขึ้นไปค่ะ ระบบจะขึ้นเตือนที่มาตรวัดหากว่ามีรถข้างหน้าแล้วเรากำลังจะชนค่ะ แอล แคส ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถค่ะ การทำงานจะทำความเร็วอยู่ที่ เจ็ดสิบสองถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร โดยขั้นตอนการใช้งานให้กดที่รูปพวงมาลัยหนึ่งครั้ง สังเกตที่มาตรวัดจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์รูปนี้ค่ะ ถ้าระบบจับเส้นได้จะขึ้นเป็นเส้นสีเขียวที่หน้าจอมาตรวัดค่ะ เอ ซี ซี Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันค่ะ กดปุ่มที่พวงมาลัย ขับที่ความเร็วที่ต้องการ แล้วกดเซต สามารถปรับระดับความห่างจากรถคันข้างหน้าได้ที่พวงมาลัย ระบบ อาร์ ดี เอ็ม with แอล ดี ดับเบิลยู ระบบเตือนและช่วยควบคุมรถเมื่อรถออกจากช่องทางเดินรถค่ะ ระบบจะทำงานอยู่ที่ความเร็ว เจ็ดสิบสองถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร สัญลักษณ์จะขึ้นเตือนที่หน้าจอมาตรวัด และระบบจะสั่นที่พวงมาลัยพร้อมควบคุมให้รถอยู่ในช่องทางค่ะ ระบบจะยอมให้เราเปลี่ยนเลนเมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวค่ะ เอ เอช บี Auto High Beam ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติค่ะ ระบบจะทำงานอยู่ที่ความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรขึ้นไป และก้านไฟจะต้องอยู่ที่ออโต้ค่ะ ระบบ แอล ซี ดี เอ็น เป็นระบบช่วยเตือนเมื่อรถคันข้างหน้าเคลื่อนที่ค่ะ โดยระบบจะทำงานควบคู่กับ เอ ซี ซี Adaptive Cruise Control เมื่อจอดรถนานเกิน สาม วิและคันหน้าเคลื่อนที่ ระบบจะเตือนที่หน้าจอค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ All New Honda wr-v สามารถเข้ามาชมรถได้ที่ United Honda ตรงข้าม The Circle นะคะ หรือว่าติดต่อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ตรงนี้ได้เลย ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับ YouTube United Honda ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย